สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นในตอนเช้า เนื่องจากลมตะวันตกเฉียงเหนือในระดับบน พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน ในขณะที่มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มมีกำลังอ่อนลง อุณหภูมิสูงขึ้น ส่วนภาคใต้ฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจากกำลังแรงอ่อนลงเป็นกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ คลื่นลมเบาลงมีกำลังปานกลาง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนจากแบบจำลองฝน วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ธันวาคม บ่ายถึงเย็นวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ภาคใต้มีเมฆมากขึ้น หรือฝนตกบางแห่ง สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา กระบี่ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ตรัง ค่ำถึงดึกวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ฝนลดลง ตกเล็กน้อย สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา ภูเก็ต หลังเที่ยงคืนถึงเช้ามืดวันที่ สามสิบ ธันวาคม ฝนน้อยมาก เช้าวันที่ สามสิบ ธันวาคม ฝนน้อยมาก บ่ายถึงเย็นวันที่ สามสิบ ธันวาคม ฝนเล็กน้อย หรือเมฆเพิ่มขึ้น ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีพังงาลงไป ค่ำถึงดึกวันที่ สามสิบ ธันวาคม ฝนลดลง ส่วนใหญ่ตกในทะเลอันดามัน แบบจำลองนี้เป็นเพียงคาดการณ์ ไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พยากรณ์อากาศ สิบห้า วันข้างหน้า ระหว่างวันที่ สามสิบ ธันวาคม ถึง สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกแปด ถึง สอง มกราคม หกเก้า ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ภาคใต้ฝนลด แต่อาจมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งเป็นพื้นที่ส่วนน้อย คลื่นลมเบาลง เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเบาลง มวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน จากกำลังแรงอ่อนลงเป็นกำลังปานกลาง และมีแนวโน้มจะอ่อนกำลังลงอีก ทำให้ลมหนาวที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลงด้วย ประเทศไทยตอนบนยังมีอากาศจะเย็น โดยมีอากาศหนาวบริเวณตามยอดดอยยอดภูในภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน กลางวันอากาศร้อนขึ้น อากาศแห้งระวังอัคคีภัย อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อากาศเย็นสบาย กลางวันแดดแรง ตอนเช้าอาจมีหมอกและมีปรากฏการณ์น้ำแข็งแข็ง แม่คะนิ้ง ได้ในภาคเหนือตามยอดดอย กิจกรรมกลางแจ้งไม่มีฝนรบกวน เว้นแต่ทางภาคใต้ ยังมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง เดินทางระวังหมอกอาจเป็นอุปสรรคต่อการขับขี่ หลังจากนั้นช่วงวันที่ สามถึงสิบสอง มกราคม มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลง กับมีลมแรง มีอากาศเย็นถึงหนาว สำหรับภาคใต้ ช่วงวันที่ สามถึงหก มกราคม ภาคใต้ยังมีฝนน้อย แต่ลมเริ่มแรงขึ้น เนื่องจากลมหนาวรอบใหม่พัดปกคลุมไทยตอนบน จากนั้นวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง มกราคม ลมหนาวแรง ลมมรสุมจะแรงขึ้นอีก คลื่นแรงขึ้น ภาคใต้ตอนล่างมีฝนเพิ่มขึ้น แต่ยังไม่ใช่ฝนชุดใหญ่ การวิเคราะห์ข้อมูลข้างต้นได้จากแบบจำลอง ประกอบกับข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลง ใช้เป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจการติดตามสภาพอากาศค่ะ พยากรณ์อากาศวันนี้แยกแต่ละภาคจากกรมอุตุ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ทางตอนบนของภาค อากาศเย็นในตอนเช้า ทางตอนล่างของภาค มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ